วัชรพลโตมรศักดิ์ ท่านประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีเทศบาลนครราชสีมา คือจริงๆแล้วนะคะวันนี้ที่เห็นแต่งชุด เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีของอำเภอเมืองและที่เห็นแต่งชุดสีวันเย็นก็คือประธานแต่ละตำบล ทำไมเราถึงมาวันนี้จริงๆแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็เขาเรียกว่าโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เข้ามาสู่ในประเทศไทย องค์กรสตรีร่วมกับพรรคชาติพัฒนา ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเราทำแมสเราทำข้าวกล่อง ได้รับความกรุณา ความจากศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ว่าจะเป็นพระท่านสุวัฒน์ท่านเทวันลิปตพันลบที่ท่านดูแลอำเภอเมืองแล้วก็ต่างอำเภอมาด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นการทำแมสเชื่อไหมคะว่าเราได้สั่งไม้สั่งผ้าสั่งวัสดุมีจากสตรีอำเภอเมืองทั้ง 25 ตำบลไปอยู่กันที่พรรคชาติพัฒนาเมื่อเราทำแมสเสร็จแล้วเราก็ทำข้าวกล่องแจกทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเขตตำบลในเมืองหรือตำบลอื่นๆที่พระท่านสุวัฒน์ได้ดูแลพวกเรา นะคะท่านสุวัฒน์ดูแลเราดีเสมอมา 20 กว่าปีที่ตัวดิฉันเองและประธานสตรีทุกตำบลได้ทำงานร่วมกับท่านสุวัฒน์และพรรคชาติพัฒนา นะคะจะเห็นได้ว่าไม่เคยมีใครที่จะดูแลเราอย่างนี้แล้วท่านไม่เคยทอดทิ้งสตรีไม่เคยทอดทิ้งชุมชนไม่ว่าจะเป็นตำบลในเมืองไม่ว่าจะเป็นสตรีทุกตำบลและก็ในวันนี้ก็เหมือนกันท่านเห็นว่าโควิดเนี่ยมันยังไม่จางไปจากประเทศไทยไม่จางไปจากอำเภอเมืองไม่จางไปจากตำบลในเมืองท่านก็มีข้าวมีอาหารวันนี้จะเห็นได้ว่าข้าวแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอาหารหลายๆอย่างเดี๋ยวท่านจะผัดโชว์ในวันนี้นะคะสตรีอำเภอเมืองทุกตำบลต้องกราบขอบคุณท่านสุวัฒน์ท่านเทวันพรรคชาติพัฒนาที่ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยไม่ว่าสถานะใดนะคะในวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านไม่เคยทอดทิ้งสตรีอำเภอเมืองและคนในชุมชนเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมา ท่านก็ไปดูแลเราสตรีอำเภอเมืองที่จัดงานวันสตรี 360